วันนี้เนี่ยพี่นุ้ยก็มีเพลงพิเศษนะคะ เป็นเพลงรักเธอเสมอของอัสนีย์ วสันต์ โชติกุลนะคะ มาโชว์ให้น้องๆดูถึงการใช้ used to ในประโยคแบบนี้กันด้วยค่ะ I always love you. Perpetually I love you. I feel the same as I used to do, even though you left me. Buzzwords นะคะ มาดูคำศัพท์กันค่ะ ก็คือ perpetually หมายถึงตลอดไปนะคะ ส่วน I feel the same as I used to do ก็คือฉันรู้สึกเหมือนที่แต่ก่อนเป็นมาเสมอเห็นไหมคะ used to เนี่ยบวก verb ช่องที่ 1 นะคะ เน้นความเป็นอดีตค่ะ Even though you left me แม้ว่าเธอจากฉันไปค่ะ My care remains will be retained with you throughout time because I always love you. มีคำศัพท์ที่สำคัญนะคะก็คือ remain ค่ะ หมายถึงยังคงอยู่นะคะ ส่วน retain แปลว่าเก็บรักษาเอาไว้ค่ะ เพราะว่าฉันเนี่ยรักเธอดังเดิมนะคะ